สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนทุกคนมาทำเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆนะคะ โทสต์ไข่แฮมชีสไส้แน่นๆชีสเยิ้มๆเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ รับรองว่าได้สารอาหารครบถ้วนแล้วก็อิ่มอร่อยถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ เรามาเตรียมส่วนผสมกันก่อนนะคะ วันนี้โบใช้แครอทนะ เราหั่นเป็นเส้นบางๆเล็กๆนะคะ เพราะว่าจะได้สุกง่ายนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ซอยยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ขนาดให้พอๆกับแครอทนะคะ จากนั้นก็เห็ดหอมสดค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ อย่าหั่นชิ้นหนามากนะคะ เดี๋ยวไม่สุกนะ เนื้อสัตว์วันนี้จะมีไส้กรอกนะคะ โบจะหั่นเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแฮมค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆเหมือนกันค่ะ ทั้งผักแล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยเราสามารถดัดแปลงตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ชอบอะไรก็ใส่อันนั้นได้เลยนะ เตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ทาน้ำมันหรือว่าทาเนยให้ทั่วกระทะเลยนะ นำขนมปังโฮลวีตลงไปปิ้งในกระทะค่ะ ให้ขนมปังเนี่ยกรอบดีทั้งสองด้านเลยนะคะ เนี่ยนะคะ สีสวยแล้วนะ สองด้านเลย แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ได้เลยค่ะ ขนมปังใช้สองแผ่นนะคะ สองแผ่นต่อหนึ่งชิ้น เหมือนที่เราทำแซนด์วิชเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกแผ่นหนึ่งก็ปิ้งในกระทะเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราทาน้ำมันให้ทั่วกระทะอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นใส่แครอทค่ะ ต้นหอมซอย แล้วก็เห็ดหอมที่เราหั่นไว้นะคะ ตรงนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยสุกดีทั้งหมดเลยนะ จากนั้นก็ใส่ชีสตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้โบใช้เป็นมิกซ์ชีสนะคะ จะมีชีสหลายๆตัวรวมกันนะ จะมีทั้งความหอมอร่อยแล้วก็ยืดด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ไส้กรอกกับแฮมที่เราหั่นไว้ค่ะ นี่นะคะ ไส้เยอะมากเลยนะ ใส่ไส้ได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็กดๆนิดนึงนะคะ ให้พวกผักอะไรอย่างเงี้ยโดนความร้อนจากกระทะนะคะ จะได้สุกนะ เสร็จแล้วเราปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งค่ะ ค่อยๆย่างในกระทะนะคะ กลับด้านค่ะ ให้ผักต่างๆเนี่ยสุกดีนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวไหม้หมดนะคะ อันนี้น่าจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพลิกกลับด้านอีกทีนึง แล้วเราก็ใส่มายองเนสค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ หรือว่าซอสอื่นๆได้ตามชอบเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปวางไว้บนขนมปังที่เราปิ้งไว้ค่ะ แล้วก็ปิดด้วยขนมปังอีกชิ้นหนึ่งด้านบนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นกัน เราก็หั่นให้เป็นชิ้นนะคะ หั่นครึ่งก็ได้ หั่นสี่ก็ได้นะ เพราะว่าชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ไส้แน่นมาก เรามาดูข้างในกันนะคะ นี่ชีสยืดๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายมากๆเลยเนาะสำหรับเมนูนี้นะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ